สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสั่งกีตาร์ ราคา700กว่าบาทจากลาชาด้าครับ มาเบิ่งเลยว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิสมราคาบ่ อ๋อ นี่ดึงมาแล้ว
ดึงยาก
จักใส่ว่าแถมกระเป๋าให้จักมีบ่มี
อะไรฮะมันก็สิห่ออยู่แล้ว
มี
โจโจ้
ครับแกะออกมาแล้ว ราคา700กว่าบาทสิเป็นจั่งใดครับมาเบิ่งกัน เสียหายละ
ปลอดภัย ปลอดภัย หกเหลี่ยมเลย
ครับถ้าซื้อเอาไว้ให้ลูกให้หลานเล่นเด็กน้อยเล่นก็ถือว่าโอเคครับ นี่ สมราคาครับ ผมก็ตอนอัดคลิปผมลองเล่นหลังอัดคลิปนี้แล้ว ก็ถือว่าโอเคครับ ครับนี่
ของถูกเนาะ <laughs> บางขนาด
โอเคเนาะมีเสียหายแล้ว